สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สิ่งหนึ่งที่ใครหลายคนนั้นทราบกันเป็นอย่างดีในการเพิ่มความแรงให้กับเครื่องยนต์ก็คือการติดตั้งเทอร์โบ ซึ่งในปัจจุบันนี้ถือว่าเริ่มกลับมานิยมอีกครั้ง โดยค่ายรถยนต์หลายๆค่ายได้มีการพัฒนาเครื่องยนต์เทอร์โบออกมาอย่างต่อเนื่อง และในวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งเรื่องของเทอร์โบ นั่นก็คือเทอร์โบ twin scroll หรือเทอร์โบที่ใช้โครงหลังแบบสองช่อง แน่นอนว่าหลายคนอาจจะไม่คุ้นหูกับเทอร์โบชนิดนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเทอร์โบ twin scroll จะเป็นอย่างไร และมีการทำงานอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เทอร์โบ twin scroll จริงๆแล้วก็คือเทอร์โบที่มีโครงไอเสียหรือโครงหลัง ในลักษณะสองช่อง ซึ่งโดยปกติโครงหลังของเทอร์โบ standard ส่วนใหญ่จะมีเพียงช่องเดียว ซึ่งการที่เทอร์โบ twin scroll มีสองช่องนั้น จะช่วยให้เทอร์โบแสดงประสิทธิภาพได้รวดเร็วกว่าเทอร์โบที่ใช้โครงหลังแบบช่องเดียว หรือที่หลายคนชอบเรียกกันว่าเทอร์โบแบบ single scroll ซึ่งเทอร์โบแบบ twin scroll สามารถแสดงประสิทธิภาพให้เห็นได้อย่างชัดเจนตั้งแต่รอบต่ำ เนื่องจากการใช้โครงหลังแบบสองช่อง จะช่วยกำหนดทิศทางของไอเสีย ที่เข้าไปปั่นใบพัดเทอร์ไบน์ได้อย่างเป็นระเบียบยิ่งขึ้น ไม่เกิดการชนกันของไอเสียในทิศทางที่ไม่เป็นระเบียบ เช่น ในเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ จะอาศัยไอเสียจากสูบที่สองและสูบที่สามส่งผ่านไปที่ช่องแรกของโครงหลัง ซึ่งช่องแรกนั้นจะอยู่ในตำแหน่งใกล้กับตัวกันลมตัวหลัง ซึ่งไอเสียจะทำการวิ่งผ่านช่องไปในโครงหลัง ที่ได้มีการรีดให้แคบลง เพื่อเป็นการเพิ่มความเร็วของไอเสีย เพื่อวิ่งไปชนกับส่วนฐานของเทอร์ไบน์และส่วนช่องที่สองจะเป็นการส่งผ่านไอเสียจากสูบที่หนึ่งและสูบที่สี่ โดยไอเสียที่ถูกส่งผ่านไปนั้น จะเป่าเข้ากับส่วนกลางและยอดของใบเทอร์โบ เพื่อเป็นการป้องกันไอเสียหมุนวน และเกิดการชนกันภายใน ซึ่งการทำงานในลักษณะนี้จะทำให้ตัวเทอร์โบใช้ไอเสียทำงานได้ แม้ในขณะที่เครื่องยนต์ยังอยู่ในรอบต่ำ และทำให้เกิดกำลังในรอบต่ำได้ดีกว่าแบบ single scroll และยังทำให้ boost มาเร็วกว่าเทอร์โบแบบ single scroll อีกด้วย ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ